สวัสดีตอนเช้าครับ เวลาประมาณ หกโมงครับ เดี๋ยวภาคกลางวันเรามาลุยกันต่อครับ ว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ที่ถืกอีกบ่นะครับ ที่ถืกของใหญ่อีกบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ ไปลุ้นกันครับมื้อนี้ภาคกลางวัน ที่แพตกปลาเขื่อนสิรินธร อากาศตอนนี้ค่อนข้างเย็นนะครับเนี่ยพระอาทิตย์ก็สิขึ้นทางนี้แล้วครับเนี่ย ลุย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  ตัวแรกครับของเช้านี้ครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โห ไปเยอะครับไปเยอะ หน่อยแห้ง อ่า อืม เนี่ยเนี่ย อืมสกาง มา โอ้โอ้หลุดมือสับ โอ้ อย่าเลียนแห้งอย่าเลียนแห้งสิไปอยู่ จะปลาสกางดาราขึ้นอ่ะ อย่าเล่นโอ้ยโอ้ย อืม เลียนแห้งเลยโอ้ปลาสกางอีดี อ่าสกางสกาง อ่าในมืออีกหนึ่งครับใส่กระชังเราลงไป อืม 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 อืมโอ้ กระสูบกระสูบ ไปที่ล่ะ อืมกระสูบแล่น้ำกลนได้เมื่อกี้นะ อืมอืม กระสูบวิ่งตามก้นเลยเมื่อกี้ อ่า นำมาอีกหนึ่งครับ กลางใสสวยๆ อืม โอ้ เอา นักสาวในตำนานครับ นักสาวในตำนานเอาสาว สาว โอ้ย ติดก้นกระสังอีก โอ้ยรัว โอ้ยนักสาวในตำนานครับ นักสาวในตำนาน เออ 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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวติดก้นกระสัง นัก ใส่เม็ดลายหมาครับใส่เม็ดสองหมาครับ อ่าประมาณสามว่าครับนะครับ โอ้โหนักสาวในตำนานครับ เออ เออ เออหางแดงครับ นักสาวในตำนาน นักสาวในตำนานครับ เอา นักสาวในตำนานอีกแล้วครับ นักสาวในตำนานอีกแล้ว โอ้ สุดๆโอ้หางแดงครับ โอ้ หางแดงครับ โอ้ นักสาวในตำนานครับ เออโหใส่กำแตก หน้าทางผลเป็นจั่งใดแน่น้อครับ ทางนี้คือเงียบแท้น้อครับผมทางผลหมานกันบ่น้อ ทางที่เงียบแรงครับ โอ้ยปลายังนอสกางครับ โอ้สกางใหญ่สกางใหญ่ เอ้ย สกางใหญ่ครับ ไซโลไซโลอยู่ในกระชัง สาวในตำนานครับ นักสาวในตำนานครับ ผมเป็นนักสาวในตำนานครับโอ้ยหางแดงครับ โอ้ยนักสาวครับเบ็ดขวดครับ โอ้ หางแดงใหญ่ครับ ผมเป็นนักสาวครับ ว้าวสุดๆว้าว
ปลากำลัง ครับสรุปผลประกอบการที่เขื่อนสิรินธรครับ ได้สัตว์ประหลาดมาตัวหนึ่งครับ ปลานิลครับไซโลมาหนึ่งตัวครับ ผิดคิวมานะครับปลานิล เอฟเอฟเลยแล้วก็ กระสูบครับผม อ่าทีเดียวก็เป็นม้วนนี่ครับ เป็นปลาหน่อยนะครับผม เป็นปลาหน่อยเดี๋ยวเราเอาไปปิ้งแรงครับ นี่ครับ เป็นปลาหน่อยเดี๋ยวเราไปปิ้งแรงครับที่เขื่อนสิรินธรคือเก่าครับวันนี้ จึงได้ก็ฝากไว้น้ำในเด้อครับผม